สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระครูวินัยธรปิยะ ปิยวาจโก ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และนำประกอบพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ โดยมีพิธีถวายประทีปแสงสว่าง โดยกัลยาณมิตรคำพั่ว กัลยาณมิตรไตรคำ นวรังสี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานแต่ละคณะก็ได้พร้อมใจกันจุดประทีปบนแท่นประทีป ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายดอกไม้บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยมีประธานนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรภรณีมณีเพชร และได้น้อมนำพานดอกไม้ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรอัฏฐพรเรืองธรรมกิจ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญมหาสิริวาตายนะ โดยมีกัลยาณมิตรสำราญ กัลยาณมิตรล่าแก้วผลบุญ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ และรับชมวิดีโอสหวาระเดือนเกิด ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ โดยรับชมสัญญาณถ่ายทอดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญนะคะกับ ผู้ที่ได้ไปสั่งสมบุญนะคะณวัดพระธรรมกายบอสตันด้วยค่ะ